พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าดูข่าวการเมืองกันหน่อย ท่านนายกก็อยู่ระหว่างทัวร์อีสานนะคือไม่ได้ไปเที่ยวไปทำงานนะคะ ไปที่101กับไปที่อุบลราชธานีก่อนการประชุมครม.สัญจร จะเริ่มขึ้นในวันที่ 1-2 กรกฎาคมนี้ แต่เป็นครม.สัญจรที่โคราช แล้วเห็นว่าเตรียมจะนำคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ สวมเสื้อผ้าไหมมัดหมี่หางกระรอกประยุกต์สีทอง ร่วมประชุมครม.แล้วก็เตรียมจะผลักดันเรื่องของกางเกงแมวโคราช เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย ขณะเดียวกันจับตากันหน่อยศึกชิงอบจ.ปทุมธานีพรุ่งนี้แล้ว ใครจะเข้าวินนะคะ เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
จัดใหญ่ Imagining Better Living ยกทัพกว่า 20 โครงการมาไว้ในงานเดียวที่บริเวณชั้น 1 เซ็นทรัลเวิลด์พร้อมรับข้อเสนอและโปรโมชั่นจัดเต็ม พบกันตั้งแต่ 27 ถึง 30 มิถุนายน 2567
นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถเติมเต็ม The Ecosystem for All นะคะให้กับ Central Citizen นะคะหรือทุกๆคนที่อยู่รอบๆ มีความสมบูรณ์ มีความเติมเต็ม มีความเป็นอยู่ แล้วก็มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น